สวัสดีครับ สำบายดีสุขุสุคนพี่น้อง อ่ะเมื่อนี้มาพอกันอีกแล้วนะครับ มาพอกับ ทีมงานเถ้าแก่สัง อีกแล้วครับท่าน อ่ะ เมื่อนี้พาพี่น้องมาเบิ่ง เจ้าร้อยแปดเอสนะครับ ไถหางสามนะครับ อ่า เจ็ดหกหนึ่งศูนย์เอสนี่ติดหางหกนะครับ ไถพ่วนหางหกไถตออ้อยนะครับอ่า เพิ่นตัดออกแล้วเพิ่น เพิ่นจูดเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เมื่อนี้ เพิ่นเอาเจ็ดหกหนึ่งศูนย์เอสนี่เป็นตัวพ่วนนะครับ อ่าไถตออ้อยมั่งตออ้อยซะก่อน เอาร้อยแปดเอสนี่ บุกเบิกน้ำก้นนะครับ ผ่านบุกเบิก ลุยน้ำก้นเลยนะครับ มาเบิ่งมาชมกันพี่น้องเบิ่งความแรง สุดยอดเลยครับนี่ เออ รถแมคโครมา ขุดตอ บ่เห็นนะครับนี่ตอนนี้ เพิ่นเอารถไถดันต้นไม้ถมไว้นะครับแมคโครกับบ่ฮู้จักว่ามีตออยู่นี่ครับก็เลยบ่ได้ขุด เบิ่งเพิ่นสิเอาตอออกนี่ เพิ่นสิเอาออกได้บ่ ตอกุงนะครับตอกุงไง อ่าแต่ว่าโชเฟอร์เฮากะประสบการณ์กะยังบ่ทัน มีเท่าไหร่นะครับสำหรับครูบ่าวแดน อ่า เพราะยังเรียนหนังสืออยู่พี่น้อง อ่าเรื่อง อ่าขับรถ กะฝีมือยังบ่ถึงนะครับ อ่ายังด้อยประสบการณ์อยู่การขับรถ อ่าลงหางสามหรือว่าเอาตอออกนี่อ่า กะประสบการณ์บ่บ่เท่าไหร่นะครับ ตามที่พี่น้องเบิ่งเบิ่งกันล่ะพี่น้องคลิปที่ผมถ่ายไป นะครับบางคนก็สิว่าโอ้เป็นยังไงเนาะ โชเฟอร์ยังบ่เก่งเนาะครับพี่น้อง เอาให้เพิ่นเอาต่อออกซะก่อนนะครับ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่ง อ่าฟอร์ดเจ็ดหกหนึ่งศูนย์ S นะครับเถ้าแก่สังมื้อนี้ครับเองครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่ง อ่ะมื้อนี้ไถ หางหกซะก่อนนะครับ ไถขาตออ้อยพี่น้อง ทีมงานเถ้าแก่สัง เจ็ดหกหนึ่งศูนย์ S นะครับ นิวฮอลแลนด์ ฟัง คูโบต้าร้อยแปดเท่านี้ติดหางสามนะครับ น่าจะ ไถไล่ดากเจ้าฟอร์ดไปเลยนะครับ ผู้หนึ่งไถหางหกผู้หนึ่งลงหางสามน้ำก้นนะครับ ไปเดี๋ยวไปเบิ่งกันพี่น้อง นี่แหละครับบริเวณเมื่อนี้เนื้อที่เพิ่นประมาณ ยี่สิบแปดไร่นะครับ เมื่อนี้ลงหางหกสะก้อนพี่น้องนี่เพิ่นจูดไว้แล้วตออ้อยใหม่หมู่บ้านนี่ครับนี่จูด เมื่อนี้ก็ลงป้วนเลย ฟังทั้งผู้บ่าวแดนก็ร้อยแปดเอสนี่ ลงหางสามน้ำก้นเลยนะครับลงผานบุกเบิกน้ำก้นเลย อ่าเดี๋ยวสิพาเบิ้งเจ้าฟอร์ดนิวฮอลแลนด์ซะก่อนนะครับคลิปนี้พี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้าจังเบิ้งเจ้าร้อยแปดเอสนะครับ เป็นลงหางสามนะครับ แต่ว่าก็ การไถก็อาจจะบ่ทันเจงพี่น้องเพราะว่าผู้บ่าวแดนนี่เพิ่ง หัดรถนะครับ อ่ายังอยู่ไว้เรียนอยู่บ่ได้คุกคีกับรถเท่าไหร่นะครับ อ่ะมาเบิ่งเจ้านิวฮอลแลนด์กันพี่น้อง เจ็ดหกหนึ่งศูนย์เอ็ด สุดยอด ความถึกความทนความประหยัด สำหรับฟอร์ดตัวนี้พี่น้องนี่ อ่ะวันนี้ลงหางหกซะก่อนพี่น้องขาต่อไว้ซะก่อน อ่าเถ้าแก่สังขับเอง ลุยเองเลยครับมื้อนี้ โอ้ไงกรุบเลย Ford New Holland เจ็ดหกหนึ่งศูนย์ เอส นะครับ ใส่เครื่องยนต์สี่สูบเทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เครื่องเน็บนะครับ สี่สูบสี่จังหวะ สี่พันสี่ร้อยแปดสิบห้าซีซีนะครับ สี่ร้อยห้าสิบสามนิวตันเมตรนะครับแรงบิด อ่า พันสี่ร้อยรอบต่อนาทีนะครับสำหรับ เครื่องยนต์นะครับ น้ำหนักสามตันครึ่งนะครับพี่น้องสำหรับเจ้าฟอร์ดนี่ ครึ่งกว่าๆจักหน่อย ระบบเกียร์เป็น Constant Mate นะครับ เม็กซิโก แปดคูณสองพี่น้อง เดินหน้าแปดถอยหลังสองเกียร์นะครับ ใส่หางพ่วนของไทยเฮงหลีนะครับหกใบพี่น้องเบอร์ยี่สิบแปดนะครับ ขุมพลังร้อยห้านะครับ ร้อยห้าพลังมานะครับ สี่สูบ เทอร์โบ มื่อนี้ลงหางพวนพี่น้อง เถ้าแก่สังขับเองครับ โอ้ไงกบ โอ้ เนี่ยบ่เห็นอย่างเลยพี่น้องเอ้ยขวด เอา ไงปุ๊บเลย อ่า อ่ะไถตออ้อยพี่น้องไถตออ้อย เอาจวดจวดกันเลยพี่น้อง เอาต่อ โอ้ ผ่านเบอร์ยี่สิบแปดนะครับเขาดีอยู่พี่น้อง ดินก็ยังบ่ทันแห้งนะครับ ถือว่าผ่านเลยนะครับปลูกไว้นี่ อ่าคันบอกภาษาบ้านเฮาเนี่ยคือก้อยครับ อ่า ก้อยเลย บ่ต้องพักดินนะครับพี่น้อง ภาษาอันเศร้าให้เฮาเขาก็ว่าก้อยนะครับ จับจูดเลยเนี่ย อ่าขาปึ๊บกะ ไถพ่วนลงสาม หางบุกเบิก พ่วนแล้วก็ปลูกเลยพี่น้อง อ่าบอกภาษาบ้านเฮาก็ก้อยเขาเอิ้นว่าก้อย ก้อยอ้อย พอภาษาบ้านเฮาเขาก็เอิ้นว่าก้อยอ้อย <laughs> ปกตินี่หันเฮาโลตออ้อยเฮาก็ต้องพักดินจะเข้านะครับปีหนึ่งพี่น้อง แต่ว่า เศร้าให้เฮาบางคนก็ ที่เฮามันจำกัดนะพี่น้อง ก็เลยต้อง อ่าตัดออก โละตออ้อยนี่ก็คือ ปลูกต่อเลยนะครับ อ่ะเถ้าแก่สัง จวดเองครับ ลูกน้องไป ขับรถเกี่ยวนะครับเสียอาดหลังเขา อ่าล่าไปขับรถเกี่ยวสักวันว่าท่าน อ่า ลูกพี่ก็ ลุยเองเลยนะครับ ผานใบหกจานนะครับ ไทยเฮงดีพี่น้องไทยดีครับ ผานนี่ สุดยอดสุดยอด ฟังพุ่นกับร้อยแปดเอ็ดนะครับ ลงหางบุกเบิกน้ำก้นเลย ฟอร์ดเป็นผู้ไถพวนนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้พาเบิ้งเจ้าฟอร์ดนิวฮอลแลนด์ เจ็ดหกหนึ่งศูนย์เอ็ดสักวันนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านี่เดี๋ยวผมตีพาไปเบิ้ง ร้อยแปดเอ็ดนะครับคูโบต้า ลงผานบุกเบิกนะครับ มื่อนี้จัดเต็มพี่น้องมื่อนี้จัดเต็ม อ่าโบ อ่ะ ดูครับสู้ เพื่อที่ได้ภาพสวยๆงามๆมาฝากพี่ฝากน้องได้เบิ้งได้ชมกันนะครับพี่น้อง เมื่อยก็สู้ครับ อ่า แลนจนขาลอยแลนจนขาล่าแป้งแซงล่ะพี่น้องเอ้ย ใจก็สู้คือเก่า โอ้ สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย เจ้า โอ้ ฮ่า อ่ะวันนี้ก็บ่จัด เงาเงาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งโดนดอกพี่น้อง ก็สิจัดจักสิบกว่านาทีนะครับ ขอบคุณขอบคุณพี่น้องผู้เข้ามาเบิ่งมาชมนะครับ อ่าก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจกันนำในเด้อพี่น้อง สมบัติ ดั้มซิ่งนะครับ เมื่อนี้พาพี่พ่อน้องมาเบิ่งทีมงานเถ้าแก่สัง ไถพวนหางหก ลงหางบุกเบิก นะครับมื่อนี้ อ่าอยู่บ้านหนองแวงพี่น้องตำบลนาเวียง อำเภอไซมูล จังหวัดยโสธรเฮาครับ เออ เอา แจ๋วแจ๋วแจ๋ว เอาสำหรับมื้อนี้ลากันสำนีสักวันพี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้าพอกันไหมครับผม ขอบคุณขอบคุณพี่น้องนะครับ ผู้เข้ามาเบิ่งมาชม ขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญพี่น้อง อายุมั่นขวัญยืน ร่ำร่ำรวยรวยกันสุขสุขคนนะครับ ลาแล้วครับ สวัสดีครับ